มาครับพี่น้อง หามาเบิงรถจอด นะจอดจนลืม จอดจนตาย จอดจนนกมาเฮ็ดฮัง <laughs> นะแล้วพี่น้องซอยมาวิจารณ์หรือซอยมาคอมเมนต์ซอยมาให้ความรู้กันใต้คลิปนี้เลยนะรถคันนี้เลขไมล์ 10,000 โล พี่น้องเชื่อบ่
อืม
เชื่อบ่เชื่อบ่เชื่อกระซังเพราะว่าไอ้ซื้อมาแล้ว
ครับ
เลขไมล์แลนแค่10,000 โลเพราะว่าเป็นรถสายจอด จอดขนาดไหนครับไอ้เสมจอดขนาดนกมาเฮ็ดฮัง <laughs> เดี๋ยวพาดู เริ่มจากของเครื่องครับ จอดดูดิ ขี้ฝุ่นดูดิ
ฝุ่นแท้
เออฝุ่นแท้แน่นอนแล้วก็ไม่ล้างด้วย
ครับ
เลขไมล์แลน10,000 โล10,000 โลดิเบิ่งดิดิ พี่น้องว่าไมล์แท้บ่
อ่า
หัวน็อตฝากระโปรงบ่เคยถอด แต่ขี้ฝุ่นหลายครับ ฝุ่นโคตรหลายเด้เอามาเบิ่งหมองนี้ สังเกตพวกนี้พวกความฮ้อนพวกมึงเห็นบ่
อ่า
พวกเป็นอะไรพวกอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เออมันเป็นพวกนี้คันรถที่การใช้งานมาหลายมันจะดำมันจะใหม่
อืม
แต่นี่ยังขาวจั่วอยู่ ก็แสดงว่ารถคันนี้ นะ
ซิ่ง
มีเค้าโครงของเลขไมล์แท้ก็คือ10,000
ครับ
โล
อืม
โมเมนต์เลขไมล์10,000 โลมึงนี่ดำหมดแล้ว
ดำเกลี้ยง
อันนั้นก็โมเมนต์คือจังหม้อหุงข้าวครับพี่น้อง
ครับ
คันเขาหุงหน่อยๆคันเขายังบ่ถือผ่านไฟมานะหม้อหุงข้าวแบบบ้านเขาเป็นหม้อต้มหม้ออย่างเงี้ยปะ
อา
ที่ผ่านการไฟมาหน่อยๆที่ยังถือต้มมาแค่ข้างสองข้างหม้อมันก็ยังบ่ดำ
ครับ
แต่คันต้มมาโดนๆปุ๊บ หม้อมันก็จะดำปิดเลย
แม่นครับ
นะผู้หญิงก็คือกัน
ครับผม
<laughs> ว่อนไม่ได้นะ
เป็นจั่งใดครับ ผู้หญิงคือกันเป็นจั่งใด
คันผ่านการใช้งานมาหลายมันก็จะดำ
ครับผมดำ
นะเป็นเรื่องปกติ
ครับ
นะคุณก็ต้องไป repair ใหม่หรือว่า
อา ไปเย็บมันใหม่
เออนะหรือว่าใครโสดๆซิงๆเดี๋ยวกูเลิกคุยเดี๋ยวช่องกูจะบิน มันก็ยังชมพูอยู่ เออ
เออ
นี่รถจอดขนาดนกมาเฮ็ดฮัง ดูดิ <laughs> เบิ้ง
อุ๊ย
เอาซองมือใกล้ๆขนาดนกมาเฮ็ดฮังมึงนี่นะ
เออ
<laughs> เบิ้งขี่นกมึงเป็นฮังเลยนะจอดสายจอดของแท้ จอดขนาดนก จอดขนาดนกมาเฮ็ดฮัง
อืม อืม
<laughs> ดู เลขไมล์หมื่นเดียว ตัวนี้ครับออกรถ0 บาทครับ กับเลขไมล์10,000สายจอดของแท้
ครับ
นะแต่ถ้าจอดอีกปีหรือ2 ปี อาจจะกลายเป็นโพนปวกได้ <laughs> นะดีแล้วที่เจ้าของเขาตัดสินใจขายให้ไอ้ <laughs> ถ้าคุณจอดอีกปี2
ขายก่อน เออ
ปี รอบนี้ไม่ใช่แค่นกทำรังครับ
เป็นอะไร
โพนปวก เป็นพญาปวก <laughs> แล้วก็บาล่างเลยเอามารีวิวกันเอามาให้พี่น้องได้เห็นความสดความเดิม
อา สกปรก
บอกให้เห็นความสดความเดิม
โอ้
แลกมาซึ่งความสกปรก
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องถามว่าโอ้รถมันสกปรกเจ้าก็ยังเอามารีวิวหน่อยเสมผู้ใดจะไปซื้อเจ้า
ครับ เออ
นะไอ้
แล้วแต่
แล้วแต่ครับนะไอ้ไม่ได้ขายรถที่ความสกปรกหรือความสวยหรือคนไอ้ขายด้วยความจริงใจนี่บอกลูกค้าลูกค้าแล้วเขาเห็นคลิปเอ้ย
แม่นครับ เออ
โอ้เราไปซื้อมารถคันนี้จอดแห้งเลยวะ
ถอดอีหลีว่ะ
จอดกันนะนกมาเฮ็ดฮัง
ข้างในนี่ก็สิบ่มีงูอนาคอนดาอยู่ข้างในเด้บ่อ้าย
<laughs> นี่บ่แม่นนะบ่เสียยะ
เฮ้อ
กูยังไม่ได้เปิดเบิ้งซะเลยนะ
กินตุตุตะตะมีศพอยู่ข้างในบ่อ้าย
เฮ้ย เปิดออกมา
ครับ
คันนี้หรือเปล่า
ทำไมพี่
ที่ออกคดีปล้นเงินธนาคาร
<chuckles>
แล้วเจ้าของหายตัวไปอาจจะเป็นคันนี้ได้ แล้วถ้าเปิดมาแล้วเงินเต็มข้างในนี่ทำไงเนี่ย
อาจจะอยู่ รวยสิครับ
<laughs> ฮะ
รวยสิครับ เราก็หายเข้าป่าสิครับ
กูนึกว่าจะพ่อสมบัติแล้ว
ป๊าดยังใหม่เลยเฮ้ยพี่น้อง
ไม่วะ
ใหม่แห้งอ้าย
นึกว่าจะเจอทองเก้าแล้ว
เออ โอ้ย เจ้าเบิ่งไก่เนาะหนังเนาะ เจ้าเบิ่งฮอดทองเก่าพุ่นวะ ป๊าด
เอาดู
ผู้ใดดูหนังครบทองเก่านี่คือแก่เติบแล้วเด้
สมัยเป็นเด็กน้อยพวก
แม่นเพราะว่ามันมีตั้งทองหนึ่งทองสองทองสามทองสี่ทองห้าพุ่นเด้
เหรอ
ฮอดทองเก่าพุ่นเด้
นะท้องหนึ่งท้องสองท้องสามท้องสี่ท้องห้า
อ่า
ท้องห้าไม่ใช่ต่อด้วยท้องหกนะ
อ่า
ก่อนท้องห้ามีอีกท้องหนึ่ง
ตองอะไร
ท้องใบอีก อ้าวเดิมๆเหมือนกันพี่น้อง
เจ้าท่านอันนี้บ่
อย่าง
ไก่ท้อง
เอาไก่ทองก็ไปปล้นกับทองใบไง
โอ้ ไปรับกัน โอ้
ไม่รู้จักกับเพื่อนกันทองใบไก่ทองไม่รู้จักได้ไง
แล้วสังทองอ่ะ
ฮะ
สังทอง
สังทองก็มาช่วยกันไง
ช่วยกันอีก
ตอนตำรวจจะมาจับไง
อ๋อสังทองพาบินหนี
ใช่
ไก่ทองพามุดน้ำ
ใช่
โอ้
คนละเรื่องกันเลยเรื่องเดียวกันนะ
คนละเรื่องเลย
อ๋อเหรอ
โอ้
นะจะซ้ายเลยพอดีไอ้เพิ่งจะออกจากถ้ำหลวงมา
ก็พากันออกมาแต่โดนแล้วได้
เพิ่งจะเปิดโทรศัพท์เพิ่งจะมีสัญญาณเน็ตเพิ่งจะออกจากถ้ำหลวงมาโอเคนะพี่น้อง
เออ
อ้าว นะกับ REVO 2.4 สายจอดเลขไมล์ 10,000 โลจอดขนาดจอดจนนกเฮ็ดหังอ่ะเอาง่ายๆนะ สุดท้ายเจ้าของตัดสินใจปล่อยขายเพราะว่าถ้าจอดอีกต่อไปอีกปี2ปี รอบนี้ไม่ใช่แค่นกเฮ็ดหังอาจจะเป็นพญาพลปวกไปได้ <laughs> คือบ้านเรารวยจัดนะครับพี่น้องบ้านเรารวยจัดโอเควะ <laughs> อ้าววิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรื่องให้นะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนปีแรกผ่อน 6,000 ปีที่2 ผ่อน 9,000 บาทออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวเดี๋ยวล้างให้เอี่ยมเอี่ยมโอเคไหมวัยรุ่น
โอเค
แชร์ไปครับพี่น้องแก้ว